นี่เป็นไก่ป่า น้ำสองครับพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับ รุ่นนี้ สิบ่เพรียวครับสิคุ้นคนครับ อ่าก็จะมีเชื้อไก่ป่าอยู่ หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับนี่ครับ ก็หายากครับรุ่นรุ่นนี้ครับเป็นพันธุ์ผสมครับ พันธุ์ผสมค่อนข้างจะหายากครับนี่ครับ เลี้ยงเลี้ยงง่ายอยู่ครับเพราะว่า คุ้นคนครับ คุ้นคน นี่ครับ ลักษณะ ไก่ป่าน้ำสอง ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ เชื้อไก่ป่า ค่อนข้างที่สูงอยู่ครับเป็นน้ำสองก็ ก็สูงอยู่ครับ รูปร่างลักษณะก็จะใกล้เคียงคล้ายๆกับ ไก่ป่า ลอยเลยก็ว่าได้ครับนี่ครับ ลักษณะใกล้เคียงไก่ป่าลอยเลยก็ว่าได้ครับสิผิดเพี้ยนไปแน่น้อยๆครับแต่ก็บ่มากครับ ในตัว body body ของไก่ตัวแม่กับ ไก่ป่าลอยก็สิคล้ายๆกันครับ แต่อยู่ในป่าก็คิดว่าเป็นไก่ป่าน้ำ ลอยเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่า คล้ายๆ same ๆครับผม นี่ตัวนี้ก็ใหญ่แล้วครับนี่ครับ นี่ครับเป็นไก่ป่าตัวแม่น้ำสองแม่เป็นไก่ต่อพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ ครับนี่ครับ นี่ นี่เป็นไก่ป่า น้ำสองครับพ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับนี่ครับ ก็ให้ดูประมาณนี้แหละครับนี่ครับนี่ให้เห็นครับ ถามว่าคุ้นคนในบ่ก็บ่ปานใดครับ บ่บ่ปานใดครับ จะจะมีบางตัวเท่านั้นแหละครับจะมีบางตัว แต่โดยลักษณะแนว จะมีเป็นบางตัวครับ แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะเป็นอ่ารุ่นสิบนิ้วหมดครับผม อ่าแม่ แม่เป็นไก่ต่อเป็นแม่ ไก่สิบนิ้วครับ อ่าบ่ว่าทั้งตัวผู้หรือตัวแม่เป็นสิบนิ้วหมดครับผม นี่ครับรุ่นนี้เป็นเพิ่ง ได้ประมาณจัก สามเดือนนี่แหละครับนี่รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้ก็ประมาณจักสามเดือน ตัวนี้แหละครับนี่คือไก่ป่าแท้เลยครับ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งลักษณะลูกออกมาก็นี่คือไก่ป่าลอยเลยครับนี่ ตัวนี้คือ body ของไก่ป่า คือไก่ป่าลอยเลยครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือลักษณะของไก่ป่าครับ เมื่อก่อนผมก็บ่รู้ดอกว่าไก่ป่าไก่ต่อมันเป็นจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนผมทำงานโรงแรมครับผม โปรเอ่อรู้แต่สายงานโรงแรมครับรู้แต่สาย Product Knowledge อ่าฝ่าย เอฟ แอนด์ บี Food and Beverage ครับ พอพอมาหลังนี่คือก็ใช้ประสบการณ์นะครับผม อ่าลองผิดลองถูกกว่าจะได้ไก่ป่าพันธุ์ผสมเนี่ยผมใช้เวลา อ่าผสมไก่ป่าประมาณสามปีครับผมปีที่สามผมจึงได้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 รุ่น รุ่นไก่ป่าน้ำหนึ่งมาครับ ผมลองอยู่สามปีครับประสบผลสำเร็จครับ บ่แม่นว่าสิได้มาง่ายๆครับอ่า เนี่ยได้มาแล้วผมก็มีการศึกษาหาความรู้จาก จากจากนี่แหละจากตัวไก่ป่านี่แหละ จากชุดที่ผมเลี้ยงอยู่นี่แหละหาความรู้หาประสบการณ์กันในนี่แหละครับ มันจะบอกเราเราเองครับ ระหว่างเลี้ยงไก่ป่า พันธุ์ผสมกับเลี้ยงไก่ต่อมันสิบ่คือกันครับผม เลี้ยงเลี้ยงไก่ป่า พันธุ์ผสมนี่สิยากกว่าเลี้ยงไก่ต่อครับยากกว่าครับ ยากกว่าแต่นิสัยนิสัยลักษณะของไก่ป่าผสมไก่ต่อเป็นจั่งใดครับ อ่ามันเป็นจั่งใดรูปแบบจั่งใด รูปแบบนี้ก็คือ รูปแบบนี้คือกินสิบ่จุครับ กินสิบ่หลายครับอ่าแต่ต้องต้องให้อาหารการกินมันตลอดครับ ถ้าบ่ให้อาหารการกินของมันแล้วมันสิเข้าป่าครับ คือลักษณะของของไก่ซุมนี้มันสิเป็นจั่งซี้ครับ แล้วก็เฮ็ดให้ตกใจบ่ได้ครับผม เฮ็ดให้ตกใจแล้วเราสิบ่ได้อยู่ใกล้มันปานใดครับนี่ก็คือผม เวลาผมยามแลงๆมาเนี่ยผมสิหิ้วถุงข้าวเปลือกหัวอาหารมาให้มันสิมันสิย่างออกมาจากป่าออกมาหาผมเองครับ อ่าโดยโดยโดยที่มันสังเกตผมอยู่คือกันครับ มันสิสังเกตคือก็คือตัวนั้นแหละครับผม มันก็สิสังเกตผมล่ะตัวนั้นครับ อ่า นั่นคือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พ่อเป็นไก่ป่าร้อยแม่เป็นไก่ต่อครับนั่นครับ นั่นน่ะพ่อพ่อพันธุ์ลูกมันก็นี่แหละครับนี่ครับอืมแต่ว่าผสมไก่ต่อ พ่อมันเป็นตัวผู้ไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ต่อครับนะครับในเบิ่ง ใหญ่ขึ้นแล้วมันสิงามครับขนมันสิงามครับพอตอนน้อยๆมันสิจิกขนกันครับอืมมันสิจิกขนกัน นี่ครับตัวนั้นนี่คือ เป็นไก่ป่า อ่าน้ำสองแต่ว่าเชื้อไก่ป่าก็อยู่ราวเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พ่อเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งแม่เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งครับตัวนั้นครับนี่ครับ เนี่ย ครับ เนี่ยมาแล้วครับนั่นมาแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่คือ นี่คือไก่ป่า น้ำหนึ่งครับเป็นคือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ พอเป็นไก่ป่าลอยแม่เป็นไก่ต่อครับ นี่ครับลักษณะไก่ป่าน้ำหนึ่งก็เป็นประมาณนี้แหละดูขนหางครับดูขนหางครับ อ่าจะมีหางชัยอยู่สองเส้นแล้วก็หางใบพัดมีอยู่ห้าเส้นครับนี่ก็ เปี้ยเลยครับ ครับ นี่ครับถ้าท่านใดเบิ่งไก่ป่า อ่าพันธุ์ผสมบ่ออกก็ให้มาเบิ่งของผมนี่ครับนี่ครับ อ่าเบิ่งเบิ่งของผมครับ ผมเองกับก่อนก็หาพันธุ์ไก่ป่าก็หามาจาก YouTube แหละแต่ว่าอยากได้พันธุ์ไก่ป่าเขาก็บอกบางครั้งก็ได้มาก็อืมก็ได้มาแบบ มาผสมเอาครับ ว่านี่คือผมได้มาคือผมมาผสมเอาเป็นชุดแรกของผมเลยก็ว่าได้ครับ ที่มาที่ไปของไก่ชุดนี้เป็นอย่างไรมาจังใดผมบอกได้ครับ ผมผสมเอง มาด้วยประสบการณ์ล้วนๆครับ อ่าตัวพ่อไก่ป่านี่บ่เคยเห็นตัวมันครับ แต่ว่าแม่ไก่ป่าแม่ไก่ต่อนี่เคยเห็นอยู่เพราะว่าผมสั่งออกมาจาก YouTube แต่ก็ ค่อนข้างที่จะแพงครับ ขนาดเป็นไก่ต่อเด้ แต่ว่า ได้มาจากไสก็ได้มาจากเราอ่าอุทยาน อ่าแห่งชาตินายูงน้ำโสมครับ เพราะว่าไร่ของผมมันไปอยู่แถวนั้นครับสวนยางของผมมันจะไปอยู่ทางทางนั้นก็เลย ไปได้ครับ ก็เห็นไก่ป่าตัวผู้มันบินมาครับขันยามเช้าเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้ครับ ก็บังเอิญไปเห็นลูกไก่ป่ามันไปวิ่งตัดหน้าประมาณสี่ห้าหกตัวมันงามครับก็เลยอยากได้ อยากได้มาเลี้ยง ก็ถามคนแถวนี้พื้นที่เขาบอกว่ามันเลี้ยงยากบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยได้ ผมก็หาวิธีของผมจนจนได้ครับ สาม สองปีสามปีบ่ประสบผลสำเร็จพอพอมาเข้าปีที่สามกว่าๆนี่ประสบผลสำเร็จครับ ก็ได้ชุดนี้แหละนี่ได้ตัวตัวไก่ป่าน้ำหนึ่งตัวผู้ชุดนี้แหละครับนี่ครับ ตัวตัวที่กินน้ำอยู่นั่นคือไก่ต่อครับ แม่ของบักตัวผู้ตัวนี้แหละครับนี่ อันนี้อันนี้แม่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 ไก่แม่ไก่ตัวผู้ตัวนี้ครับตัวผู้ตัวนี้คือเป็นลูก อ่าตัวนี้เป็นแม่ไก่ต่อเป็นแม่ของตัวนี้ครับ ส่วนอ่าส่วนตัวผู้ที่มาทับไก่ไก่ต่อตัวนี้คืออยู่ในป่าครับอยู่ในป่า ป่าอุทยานแห่งชาตินายูงน้ำโสมนั่นแหละครับผมอยู่แถวพุ่นละแถวโซน อ่าตชด นาชมพู่ครับ อ่านายูงน้ำโสมครับ ก็ นี่ครับผมให้เบิ่งครับนี่ แท้แน่นอนครับบ่มีการย้อมแมวครับนี่นะครับ ให้เบิ่งครับ ให้เบิ่งแบบล้วนๆเลยครับนี่ครับอัน คือ แมวแมวกินหลายครับ ไปกินอย่างไรวะมันนอนอยู่บนต้นไม้แมวก็ขึ้นไปกินครับ นี่ เอ่อยอมรับว่าแมวแมวแมวตัวใหญ่ๆขนาดนี้แมวก็กินได้ครับ แมวก็กินได้ตัวใหญ่ขนาดนี้ตัวแม่ไก่ขนาดนี้แมวก็กินได้ครับ อันเห็นตอนแรกบ่เชื่อพอมาหลังเริ่มเริ่มจะเชื่อแล้วครับว่า หมานี่บ่ค่อยเท่าใดครับหมานี่มันสิกินได้ตอนที่ว่าไก่ ไก่ตัวแม่ไปหมก ไปฟักไข่ ตอนนั้นหมาถึงสิกินได้หมาแมวถึงสิไปกินได้แต่แต่ว่าอยู่บนต้นไม้กลางคืนเสร็จแมว อ่าค่อนข้างจะ ทุกวันครับอืมนี่ค่อนข้างจะทุกวันครับ ค่อนข้างจะทุกวันครับ อันนี้คือบางบางบางครั้งผมก็ถ่ายคลิปบ่ได้ครับบางครั้งก็ถ่ายได้ บางทีไก่มันนิ่งหรือว่าสิบ่นิ่งครับ อ่ามื้อนี้แดดมันร้อนแรง ก็เลยมันออกหากินบ่ได้ครับมันก็เลยมากินข้าวเปลือกจากผมนี่ครับ ชุดชุดนี้ครับชุดที่เห็นเซตนี้ครับอ่า ไก่เซตนี้ชุดนี้ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือเป็นนั่นคือไก่ต่ออ่าไม่เป็นแม่ไก่ต่อ ลูกมันก็เป็นลูกของแม่ไก่ต่อพอมันเป็นไก่ป่าน้ำหนึ่งชุดนี้มีอยู่หกตัวก็สิเหลืออยู่ตัวนี้ห้าตัวครับ อ่าครับ ส่วนตัวนี้คือ นี่ครับไก่ป่าน้ำหนึ่งคือตัวนี้ครับงามครับ สีขนงามครับสีสวยครับ นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งครับผม นี่คือไก่ป่าน้ำหนึ่งเป็นประมาณนี้ครับ ก็ท่านใดอยากจะเลี้ยงครับ เลี้ยงได้ครับ เพราะว่า มันเป็นไก่สวยงามครับ เป็นไก่สวยงาม อ่า ผมก็อยู่ ก็อนุรักษ์ไว้ครับ อนุรักษ์สายพันธุ์ไว้อยู่ตอนนี้คืออยู่สายอำเภอน้ำโสมครับอยู่ทางโซนอ่า ท่าโสมนี่ครับ ไก่โซนนี้จะมีหลายครับอยู่ทางโซนสายลดารีสอร์ทครับ อ่าสายลดารีสอร์ทมาทางกีรนันรีสอร์ททางโซนนี้ครับไก่ป่าสิออกขันหลายครับแล้วก็มีทั้งไก่ป่าตัวแม่ตัวผู้ตัวแม่บินว่อนอยู่แถวนี้ครับ มันบ่แม่นไก่ป่า ลงมาจากป่าแล้วครับไก่ป่าที่ผมเลี้ยงตอนนั้นแหละครับอืมไก่ป่าที่ผมเลี้ยง หางลางเทื่อมันก็แตกออกจากฝูงตัวผู้ก็โดนโดนแตกออกจากฝูงตัวผู้รุ่นนี้ผมมีตอนแรกๆบ่ต่ำกว่ายี่สิบตัวครับตอนนี้มันแตกออกจากฝูงไปแล้วก็สิเหลืออยู่ตัวนี้เหลืออยู่ในฝูงผมประมาณ ประมาณอ่าห้าหกตัวครับนอกนั้น แตกออกจากฝูงแล้วครับเพราะว่าเพราะว่ามันไล่เตะกันครับมันคุมจ่าฝูงอยู่แต่ซุมนี้คือ บ่ไปไสครับ อยู่ทางนี่แหละครับทางอ่า อนุสาว อนุสาวรีย์ซอยหนึ่งครับแล้วก็อนุสาวรีย์ซอยสาม อ่าเข้ามาท้ายๆซอยลึกๆเนี่ยอันนี้ก็สิมีไก่ป่าอยู่ หลายครับเป็นไก่ป่าผมที่ผมเลี้ยงตัวนั้นครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ จังใดก็ขอบคุณหลายๆครับจังใดก็กดอ่า ซับสไครบ์กดไลค์ให้ผมแหน่เด้อครับผมจากไก่ป่าเหล่าอาจารย์เด่นจินพละ ท่าโสมน้ำโสมอุดรธานีครับ